Hello everybody, welcome to Hello English รายการสอนภาษาอังกฤษกับครูแบม อาจารย์วิภาดาสุทธิโรธค่ะ มาเรียนรู้ไวยากรณ์ภาษาอังกฤษง่ายๆด้วยกันนะคะ กลับมาพบกันอีกครั้งค่ะ คุณผู้ฟังในสัปดาห์นี้กับหัวข้อเรื่องไวยากรณ์เพื่อการสอบวัดระดับภาษาอังกฤษ TOEIC ค่ะ สัปดาห์ที่แล้วนะคะ คุณผู้ฟังเราว่ากันด้วยเรื่องของ comparative degree ค่ะ หรือว่าการเปรียบเทียบขั้นกว่า และ superlative degree หรือการเปรียบเทียบขั้นสูงสุดค่ะ ยกตัวอย่างเช่น tall, taller, the tallest สูง สูงกว่า สูงที่สุด beautiful, more beautiful, the most beautiful สวย สวยกว่า สวยที่สุด good, better, the best. Good, better, the best ดี ดีกว่า ดีที่สุด bad, worse, the worst. Bad, worse, the worst แย่ แย่กว่า แย่ที่สุด ซึ่งตัวอย่างที่ยกมานะคะ มีรายละเอียดเงื่อนไขในการเปลี่ยนรูปเป็นขั้นกว่า และขั้นสูงสุดที่แตกต่างกันค่ะ หากคุณผู้ฟังสนใจรับฟังรายการ Hello English ย้อนหลัง สามารถรับฟังได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็ม โอ อี เรดิโอไทย ดอท เน็ต นะคะ ในวันนี้ค่ะ ครูแบมเอาคำศัพท์มาฝากค่ะ ใครที่เป็นแฟนรายการ Hello English ในช่วงแรกๆนะคะ ก็น่าจะเคยเรียนคำศัพท์กับครูแบมมาก่อนค่ะ ในหมวดของ adjective หรือว่าคำคุณศัพท์เนี่ยนะคะ ก็มีคำศัพท์มากมายเลยที่หลายๆคำเป็นคำที่เราอาจจะไม่ค่อยคุ้นเคย ไม่ใช่คำศัพท์ที่เราได้ใช้กันบ่อยนักในชีวิตประจำวันค่ะ แต่เรากลับพบได้บ่อยในข้อสอบจากแบบทดสอบวัดระดับภาษาอังกฤษ TOEIC วันนี้ครูแบมก็เลยหยิบเอา adjective ที่น่าสนใจนะคะ มาฝากคุณผู้ฟังกันค่ะ พร้อมกับยกตัวอย่างประโยคประกอบด้วย คุณผู้ฟังจะได้ใช้งานได้อย่างถูกต้อง ถ้าคุณผู้ฟังพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยค่ะ คำที่หนึ่ง affordable, affordable. A F F O R D A B L E. A F F O R D A B L E. Affordable.
Affordable affordable นะคะเป็น adjective ค่ะ ที่ลงท้ายด้วย suffix able able ที่แปลว่าสามารถนะคะคำว่า affordable นะคะมีความหมายว่าราคาเหมาะสม ราคาไม่แพง ราคานี้นะคะเป็นราคาซึ่งสามารถจ่ายได้ค่ะ นั่นคือ able นะคะ ในภาษาอังกฤษนะคะ อธิบายความหมายเอาไว้ว่า being able to pay the cost of something being able to pay the cost of something that means it is affordable. Being able to pay the cost of something นะคะก็คือสามารถจ่ายได้นะคะในราคาของสินค้านั้นๆ ก็คือเรียกง่ายๆว่าราคานั้นไม่แพงค่ะ not expensive แต่จริงๆ แล้ว affordable ของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนะคะ ขึ้นอยู่กับจำนวนเงินที่เรามีอยู่นะคะ ถ้าเกิดว่าเรามีโอ้ยหลายล้านเลย ไม่กี่หมื่นก็ affordable ใช่ไหมคะ ก็คือสามารถจ่ายได้นะคะ ราคาไม่แพง ก็แต่ละคนก็แตกต่างกัน ยกตัวอย่างประโยคเช่น Affordable housing isn't enough. We also need job opportunities. Affordable housing isn't enough. We also need job opportunities. แค่ที่อยู่อาศัยราคาไม่แพงยังไม่เพียงพอ เรายังต้องการโอกาสในการทำงานด้วยนะคะอันนี้ก็เป็นปัจจัยขั้นพื้นฐานเนอะที่อยู่อาศัยราคาไม่แพงเนี่ยแค่นั้นยังไม่พอ เพราะทุกคนเนี่ยต้องการทำงานต้องการมีงานทำนะคะ We also need job opportunities. Job opportunities นะคะก็คือโอกาสในการทำงาน โอกาสในการมีงานทำค่ะ อีกตัวอย่างประโยคนึงค่ะ The restaurant serves good food at affordable prices. The restaurant serves good food at affordable prices. ร้านอาหารร้านนี้นะคะ ให้บริการอาหารที่ดีในราคาที่ไม่แพงค่ะ Serves good food ก็คือให้บริการอาหารที่ดี at affordable prices นะคะ คุณผู้ฟังสังเกตเราใช้คำว่า at นะคะ ในการเป็นตัวเชื่อม at affordable prices ก็คือในราคาที่ไม่แพงค่ะคำว่า affordable นะคะ สามารถเติม prefix เข้าไปข้างหน้านะคะ เพื่อให้ความหมายในแง่ตรงกันข้ามนะคะ ในแง่ลบ โดยการเติม prefix un เข้าไปนะคะ un ที่แปลว่าไม่ unaffordable unaffordable U N A F F O R D A B L E U N A F F O R D A B L E unaffordable unaffordable นะคะ หมายความว่าซึ่งไม่สามารถจ่ายได้ หรือว่ามีราคาแพงนั่นเอง คำที่สองค่ะ คือคำว่า anxious anxious A N X I O U S E A N X I O U S anxious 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 ค่ะ เป็น adjective มีความหมายว่าที่ทำให้เกิดความกังวลค่ะ หรือว่าที่น่าวิตกกังวล กระวนกระวายใจ หรืออาจจะมีความหมายในแง่บวกว่าที่กระตือรือร้นก็ได้นะคะ ในภาษาอังกฤษค่ะ บอกความหมายเอาไว้ว่า anxious มีความหมายเดียวกันกับ worried and nervous นะคะ worried and nervous ก็คือกังวลนั่นเองนะคะ กังวล กระวนกระวายใจ ยกตัวอย่างประโยคเช่น My mother always gets a bit anxious if we don't arrive when we say we will. My mother always gets a bit anxious if we don't arrive when we say we will. แม่ของฉันมักจะกังวลเล็กน้อย ถ้าเราบอกว่าจะมา แต่ยังมาไม่ถึงค่ะ ก็คืออาจจะโทรไปบอกคุณแม่แล้วเนาะว่าอาจจะถึงแล้วนะ แต่ก็ยังไม่ถึงสักทีแม่ก็จะ gets a bit anxious gets a bit anxious ก็คือมีความวิตกกังวลเล็กน้อยนะคะ อีกตัวอย่างประโยคนึงค่ะ Most people feel a little anxious on their first day in a new job. Most people feel a little anxious on their first day in a new job. คนส่วนใหญ่รู้สึกวิตกกังวลเล็กน้อยในวันแรกของการเริ่มงานใหม่ ก็คือเริ่มงานใหม่วันแรกก็ตื่นเต้นเนาะ วิตกกังวลนะคะ กังวลนั่นเอง อีกตัวอย่างประโยคนึงนะคะ We are always anxious to assist you. We are always anxious to assist you. พวกเราพร้อมเสมอค่ะที่จะช่วยเหลือคุณ อันนี้ก็เป็นการใช้คำว่า anxious ในความหมายแง่บวกนะคะ anxious ในที่นี้ก็หมายถึงพร้อมค่ะ กระตือรือร้นนะคะ ที่จะช่วยเหลือคุณเสมอ ถ้าเกิดว่าแปลในแง่ลบบอกว่าโอ้ยเรากังวลนะที่จะช่วยเหลือคุณ อันนี้ก็ไม่เชิงจะถูกต้องซะทีเดียวนะคะ ควรจะตีความเป็นความหมายในแง่บวกค่ะ We are always anxious to assist you. คำต่อไปค่ะ คำที่สาม คำว่า apprehensive apprehensive คำว่า apprehensive ค่ะ สะกดว่า A P P R E H E N S I V E A P P R E H E N S I V E apprehensive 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 นะคะ มักจะมาคู่กับ preposition about นะคะ apprehensive about apprehensive about มีความหมายว่ารู้สึกตระหนกค่ะ รู้สึกหวั่นกลัว ในภาษาอังกฤษให้ความหมายเอาไว้ว่า Feeling worried about something that you are going to do or that is going to happen. Feeling worried about something that you are going to do or that is going to happen ก็คือรู้สึกตระหนก รู้สึกหวั่นกลัวกับสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น หรือกำลังจะทำค่ะ ยกตัวอย่างประโยคเช่น I'm very apprehensive about tomorrow's meeting. I'm very apprehensive about tomorrow's meeting. ฉันกังวลมากเกี่ยวกับการประชุมในวันพรุ่งนี้ค่ะ อีกตัวอย่างประโยคนึงนะคะ She was deeply apprehensive that something might go wrong. She was deeply apprehensive that something might go wrong. เธอเป็นห่วงอย่างมากว่าจะมีบางอย่างผิดปกติเกิดขึ้นค่ะ ในประโยคนี้นะคะ ก็มีการใช้ adverb deeply deeply มาขยายคำว่า apprehensive ด้วยนะคะ ว่ามีความ apprehensive อย่างมาก เป็นห่วงอย่างมากนะคะ deeply เนี่ยหมายความว่าอย่างมากอย่างลึกซึ้งนะคะ อีกตัวอย่างประโยคนึงค่ะ I have invited a lot of people to the party, but I'm a bit apprehensive that no one will come. I have invited a lot of people to the party, but I'm a bit apprehensive that no one will come. ฉันได้เชิญผู้คนจำนวนมากเลย เยอะแยะเลย เพื่อที่จะมาเข้าร่วมงานปาร์ตี้ แต่ฉันค่อนข้างหวั่นเกรง ค่อนข้างกังวลว่าจะไม่มีใครมาค่ะ นี่ก็เป็นการรู้สึกหวั่นกลัว กลัวในสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้นนะคะ แต่ว่าจะเกิดขึ้น หรือสิ่งที่จะทำนะคะ apprehensive ก็ลงท้ายด้วย suffix I V E นะคะ บ่งบอกว่าเป็น adjective นั่นเอง คำต่อไปค่ะ คือคำว่า aware aware A W A R E A W A R E aware นะคะ เวลาใช้ก็ใช้เป็น be aware of นะคะ be aware of ใช้กับ preposition of นะคะ แล้วก็ใช้คู่กับกริยาที่เป็น verb to be นะคะ be aware of หมายถึงการรู้ตัวหรือการตระหนักรู้ค่ะ ในภาษาอังกฤษให้ความหมายเอาไว้ว่า knowing that something exists or having knowledge or experience of a particular thing. Knowing that something exists or having knowledge or experience of a particular thing นะคะ ก็คือรู้ว่ามีบางสิ่งบางอย่างเนี่ยมีตัวตนอยู่ ก็คือตระหนักว่ามีสิ่งนั้นอยู่นะคะ หรือว่ามีความรู้หรือประสบการณ์เกี่ยวกับสิ่งนั้นนะคะ be aware of ยกตัวอย่างเช่น Were you aware of the speed were you driving at, madam? Were you aware of the speed you were driving at, madam? Oh no, officer. No, officer. คุณผู้หญิงครับ คุณรู้ไหมว่าคุณขับรถเร็วแค่ไหน อ่า ก็ตอบว่าไม่รู้เลยค่ะคุณตำรวจนะคะ นี่เป็นบทสนทนานะคะ เวลาที่โดนเรียกให้จอดนะคะ แล้วบอกว่า อ๋อ คุณผู้หญิงขับรถเร็วมากเลยนะ คุณรู้ไหมว่า speed ของคุณอยู่ที่ไหนนะคะ ความเร็วรถของคุณเท่าไหร่ Were you aware of the speed? รู้ตัวหรือเปล่าว่าขับรถเร็วแค่ไหนอยู่นะคะ อีกตัวอย่างประโยคนึงค่ะคุณผู้ฟัง Business owners always need to be aware of potential competition. Business owners always need to be aware of potential competition. เจ้าของธุรกิจจะต้องตระหนักถึงการแข่งขันที่อาจจะเกิดขึ้นค่ะ Business owners นะคะ ก็คือหมายถึงเจ้าของธุรกิจค่ะ Be aware of อะไร รู้สึกตระหนักถึง potential competition ค่ะ Competition นะคะ มีความหมายว่าการแข่งขันค่ะ แล้วก็ potential นะคะ หมายถึงซึ่งสามารถเกิดขึ้นได้ค่ะ potential competition คำว่า potential นะคะ ก็สามารถทำหน้าที่เป็น adjective ได้ในตัวอย่างประโยคนี้ค่ะ ตัวอย่างประโยคต่อไปค่ะ Smokers are well aware of the danger to their own health. Smokers are well aware of the dangers to their own health. ผู้ที่สูบบุหรี่เนี่ยตระหนักดีถึงอันตรายที่มีต่อสุขภาพของตนเองค่ะ ก็หน้าซองนะคะก็มีรูปต่างๆนะคะน่ากลัวทีเดียวนะคะสำหรับซองบุหรี่นะคะ ดังนั้นผู้ที่สูบบุหรี่ทุกคนนะคะ รู้ดีค่ะว่าสูบบุหรี่เนี่ยเป็นอันตรายต่อสุขภาพตัวเองอย่างไรบ้างนะคะ ก็คือ well aware of นะคะ ใช้ well มาขยายนะคะ well เป็น adverb นะคะ ขยาย aware ก็คือที่เป็น adjective นะคะ are well aware of นะคะ รู้ดีตระหนักดีถึงปัญหาที่จะส่งผลต่อสุขภาพของตนเอง คำต่อไปค่ะ in charge of in charge of เวลาใช้ใช้คู่กับ verb to be นะคะ be in charge of in charge charge สะกดว่า C H A R G E C H A R G E be in charge of นะคะ มีความหมายว่า มีความรับผิดชอบต่อจุดจุดจุดนะคะ ต่ออะไรก็ว่าไป ในภาษาอังกฤษให้ความหมายเอาไว้ว่า Responsible for something or someone. Responsible for something or someone. Responsible นะคะ ก็มีความหมายว่ามีความรับผิดชอบเช่นเดียวกันนะคะ Be in charge of ก็คือรับผิดชอบต่อนะคะ ยกตัวอย่างประโยคเช่น The woman in charge of the accounts department is a friend of mine. The woman in charge of the accounts department is a friend of mine. ผู้หญิงที่ดูแลแผนกบัญชีเป็นเพื่อนของฉัน อาจจะรับผิดชอบในหน้าที่นี้นะคะ ดูแลเรื่องของงานบัญชี แผนกบัญชี อีกตัวอย่างประโยคนึงค่ะ Steve put Travis in charge of the research team. Steve put Travis in charge of the research team. Steve ให้ Travis ดูแลทีมวิจัยนะคะ ก็คือมอบหมายให้ in charge of something ก็คือรับผิดชอบดูแลงานบางอย่าง ต่อไปค่ะคำที่หกคำว่า made ค่ะ made M A D E made ใช้คู่กับ verb to be ค่ะ be made of be made of นะคะ made of ในที่นี้หมายถึงทำมาจากจุดๆๆนะคะ จุดๆๆนี่ก็คือวัสดุนะคะทำมาจากวัสดุอะไรนะคะ be made of ยกตัวอย่างประโยคเช่น Our office use paper which is made of recycled material. Our office uses paper which is made of recycled material. ออฟฟิศของเรานะคะใช้กระดาษที่ทำมาจากวัสดุ recycle ค่ะ อีกตัวอย่างประโยคนึงนะคะ The chimney was made of bricks. The chimney was made of bricks. ปล่องไฟทำจากอิฐ หลายๆคนจะเข้าใจว่า made ในที่นี้ทำหน้าที่เป็นคำกริยานะคะ แต่จริงๆแล้วไม่ใช่ค่ะคุณผู้ฟัง made ในที่นี้นะคะทำหน้าที่เป็น adjective ค่ะ ต่อไปเป็นคำที่เจ็ดค่ะ Be ready for. Be ready for. Ready นะคะ R E A D Y R E A D Y ready นะคะ be ready for be ready for พร้อมที่จะ be ready for พร้อมที่จะจุดจุดจุดในภาษาอังกฤษนะคะให้ความหมายเอาไว้ว่า prepare and suitable to do something. Prepared and suitable to do something ก็คือมีความเตรียมพร้อมเอาไว้แล้ว หรือว่ามีความเหมาะสมที่จะไปทำบางสิ่งบางอย่างนะคะ ยกตัวอย่างประโยคเช่น The brochure will be ready for publication in September. The brochure will be ready for publication in September. แผ่นพับจะพร้อมที่จะเผยแพร่ในเดือนกันยายนนะคะ Brochure หมายถึงแผ่นพับค่ะ Brochure สะกดว่า B R O C H U R E brochure คนไทยชอบออกเสียงว่า brochure ค่ะ brochure brochure นะคะ นี่คือ brochure นะคะ ตัวอย่างประโยคต่อไปค่ะ Interviewees need to be ready for more questions. Interviewee need to be more ready for more questions. ผู้ถูกสัมภาษณ์ค่ะ interviewees นะคะ ผู้ถูกสัมภาษณ์จะต้องเตรียมพร้อมสำหรับคำถามเพิ่มเติมค่ะ เวลาไปสัมภาษณ์งานเนาะอาจจะมีคำถามเพิ่มเติมอีกหลายข้อที่ผู้ถูกสัมภาษณ์อาจจะต้องตอบในห้องสัมภาษณ์นะคะ ถ้าเกิดว่าผู้ถูกสัมภาษณ์เราเรียกว่า interviewees นะคะ ผู้ที่สัมภาษณ์เราจะเรียกว่า interviewers ค่ะ ตัวอย่างประโยคต่อไปค่ะ Your shoes will be repaired and be ready for you to collect on Thursday. Your shoes will be repaired and ready for you to collect on Thursday. รองเท้าของคุณจะได้รับการซ่อมแซม และพร้อมให้คุณมารับคืนได้ในวันพฤหัสบดี คำต่อไปค่ะ คำที่ แปด ค่ะ คำว่า compatible compatible C O M P A T I B L E C O M P A T I B L E compatible compatible นะคะ มีความหมายว่าที่สามารถอยู่ร่วมกันได้ หรือที่สามารถทำงานร่วมกันได้ค่ะ ในภาษาอังกฤษอธิบายความหมายเอาไว้ว่า able to exist, live, or work successfully without something or someone else. Able to exist, live, or work successfully with something or someone else นะคะ ก็คือสามารถอยู่ร่วมกันได้กับสิ่งอื่น สามารถทำงานกันได้ อยู่ด้วยกันได้นะคะ ยกตัวอย่างประโยคเช่น It was when we started living together that we found we just weren't compatible. It was when we started living together that we found we just weren't compatible. เมื่อเราเริ่มอยู่ด้วยกัน เมื่อเราเริ่มอาศัยอยู่ด้วยกัน เราก็พบว่าเราเข้ากันไม่ได้นะคะ นี่คือคำว่าเข้ากันไม่ได้นะคะ weren't compatible หรือว่า not compatible เข้ากันไม่ได้ค่ะ ถ้า compatible ก็คือเข้ากันได้ อีกตัวอย่างประโยคนึงนะคะ Such policies are not compatible with a democratic government. Such policies are not compatible with a democratic government. นโยบายนั้นไม่เข้ากันกับการเป็นรัฐบาลประชาธิปไตยค่ะ ก็อาจจะเป็นนโยบายที่ไม่มีความเป็นประชาธิปไตยในประเทศที่เป็นประชาธิปไตย อีกตัวอย่างประโยคนึงนะคะ Are there two blood groups compatible? Are there two blood groups compatible?
มีใครที่กรุ๊ปเลือดเข้ากันได้หรือไม่ So the other person นะคะ can give to the other person นะก็คือการบริจาคเลือดนั่นเองต้องมีการถามว่า are there two blood groups compatible นะคะก็คือกรุ๊ปเลือดของคนสองคนนี้เนี่ยเข้ากันได้หรือเปล่า ต่อไปเป็นคำที่ เก้า ค่ะ คำที่ เก้า คือคำว่า comprehensive comprehensive C O M P R E H E N S I V E C O M P R E H E N S I V E comprehensive comprehensive คำว่า comprehensive มีความหมายว่าซึ่งมีเนื้อหาครอบคลุมค่ะ ในภาษาอังกฤษอธิบายความหมายเอาไว้ว่า complete and include everything that is necessary complete and include everything that is necessary นะคะก็คือครอบคลุมทุกอย่างที่จำเป็นเลย ยกตัวอย่างประโยคเช่น The C E O will soon give a comprehensive report on the company's trading position as at the end of the financial year. The C E O will soon give a comprehensive report on the company's trading position as at the end of the financial year. C E O นะคะ เร็วๆนี้ C E O จะมอบรายงานที่ครอบคลุมเกี่ยวกับสถานะการซื้อขายของบริษัทในสิ้นปีของการเงินนะคะ เราใช้ว่า financial year นะคะ สิ้นปีการเงิน อีกตัวอย่างประโยคนึงค่ะ We offer our customers a comprehensive range of financial products. We offer our customers a comprehensive range of financial products. เราเสนอผลิตภัณฑ์ทางการเงินที่ครบวงจรสำหรับลูกค้าของเรา นั่นก็คือลูกค้านึกถึงผลิตภัณฑ์ทางการเงินไหน เราก็มีให้นะคะ อย่างครอบคลุม comprehensive เลย และต่อไปค่ะคำที่ สิบ ของวันนี้ค่ะ conservative conservative C O N S E R V A T I V E C O N S E R V A T I V E conservative conservative ถ้าแปลตรงๆนะคะ ก็จะมีความหมายว่าที่มีแนวคิดแบบอนุรักษ์นิยมนะคะ หรือว่าหัวโบราณ หรืออีกความหมายหนึ่งนะคะ ก็สามารถแปลได้ว่าที่ระมัดระวัง ในภาษาอังกฤษนะคะ อธิบายความหมายเอาไว้ว่า not usually liking or trusting change, especially sudden change. Not usually liking or trusting change, especially sudden change ก็คือ กลัวที่จะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ เป็นแนวคิดแบบนั้นนะคะ ไม่ชอบการเปลี่ยนแปลง แล้วก็กลัวที่จะเปลี่ยนแปลง นั่นก็คือแนวคิดอนุรักษ์นิยมนั่นเอง ยกตัวอย่างประโยคเช่น We were surprised by the conservative estimate the C E O gave in regard to future exports. We were surprised by the conservative estimate the C E O gave in regard to future exports. เรารู้สึกประหลาดใจกับการประมาณการแบบอนุรักษ์นิยมที่ประธานบริษัทได้ให้เอาไว้เกี่ยวกับการส่งออกในอนาคตนะคะ ก็คือเป็นการคาดการณ์เรื่องอนาคตจาก ซี อี โอ นะคะ ที่ค่อนข้างจะ conservative หรือว่ามีแนวคิดแบบอนุรักษ์นิยม อีกตัวอย่างประโยคนึงค่ะ He's very conservative in his attitude to women. He's very conservative in his attitude to women. เขาค่อนข้างที่จะหัวโบราณมากๆ ในเรื่องของทัศนคติที่มีต่อผู้หญิงค่ะ และอีกตัวอย่างประโยคนึงนะคะ Her style of dress was never conservative. Her style of dress was never conservative. สไตล์การแต่งตัวของเธอไม่เคยล้าสมัยเลยนะคะ สไตล์การแต่งตัวของเธอไม่เคยล้าสมัย was never conservative นะคะ ในที่นี้ conservative ก็สามารถแปลว่าล้าสมัยได้นะคะ หรือว่าหัวโบราณ ถ้าเกิดว่าการแต่งกายที่ไม่ conservative ไม่ล้าสมัย ไม่หัวโบราณ ก็แสดงว่าค่อนข้างจะ fashionable นะคะ ค่อนข้างจะ fashionable ฝากไว้นิดนึงนะคะสำหรับเรื่องของการพูดถึงแฟชั่น หลายๆคนคนไทยชอบใช้คำว่า in trend นะคะ in trend ซึ่งไม่มีในภาษาอังกฤษนะคะ เป็นคำที่ไม่ถูกต้อง จริงๆ คนไทยเนี่ยใช้จนถูกไปแล้วล่ะคำว่า in trend แต่ถ้าให้ถูกต้องเวลาพูดถึงแฟชั่นที่ทันสมัย นำสมัย ล้ำสมัยนะคะ เราจะใช้คำว่า fashionable fashionable นะคะ F A S H I O N A B L E fashionable นะคะ ซึ่งทันสมัย ซึ่งล้ำสมัยค่ะ เรียบร้อยนะคะสำหรับวันนี้ทั้งหมด สิบ คำด้วยกันนะคะคำที่หนึ่ง affordable affordable คำที่สอง anxious anxious คำที่สาม apprehensive apprehensive คำที่สี่ be aware of be aware of คำที่ห้า be in charge of be in charge of คำที่หก be made of be made of คำที่เจ็ด be ready for be ready for คำที่แปด compatible compatible คำที่เก้า comprehensive comprehensive และคำสุดท้ายคำที่สิบค่ะ conservative conservative นี่เป็น adjective ที่น่าสนใจที่ครูแบมเลือกมาฝากคุณผู้ฟังนะคะ แล้วก็ยังมีตอนหน้าอีกหนึ่งตอนสำหรับ adjective ที่น่าสนใจค่ะ และที่ครูแบมพูดทั้งหมดในวันนี้ คุณผู้ฟังสามารถรับฟังซ้ำ แล้วก็รับฟังตอนอื่นๆ ย้อนหลังได้ที่ เอ็ม โอ อี เรดิโอไทย ดอท เน็ต นะคะสำหรับวันนี้ครูแบมลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้ากับรายการ Hello English รายการสอนภาษาอังกฤษกับครูแบม อาจารย์วิภาดาสุทธิโรจน์ค่ะ สวัสดีค่ะ